กัญชาเสรีวิถีการแพทย์เศรษฐกิจชาวบ้านหรือการเมืองครับในดีมีเสียในเสียมีดีตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี 2522 กัญชาและพืชกระท่อมเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ครับที่ห้ามมิให้ผู้ใดมีซื้อขายจำหน่ายหรือสูบกัญชาอีกทั้งอุปกรณ์ใช้สูบก็ห้ามมีครับมาจนถึงประกาศกระทรวงสาธารณสุขลงราชกิจจานุเบกษาปลดกัญชาและกัญชงออกจากยาเสพติดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งจะมีผลบังคับใช้หลังประกาศแล้ว 120 วันนั่นคือวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาครับเมื่อเปิดกัญชาเสรีจึงเกิดคำถามมากมายว่าเอามาใช้ในการแพทย์อย่างไรด้านเศรษฐกิจใช้อย่างไรชาวบ้านปลูกได้ไหมแค่ไหนอย่างไรปลูกได้กี่ต้นต้องจดทะเบียนหรือไม่เสียเงินเท่าไหร่หรือแค่เอื้อนายทุนใช้สันทนาการได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรใครกำหนดและขออนุญาตขอได้อย่างไรที่ไหนทุกอย่างต้องชัดเจนครับว่ากันตามข้อมูลที่มีก็คือระหว่างนี้ตอนนี้ยังไม่มีร่างกฎหมายอะไรมารองรับตอนนี้ใครอยากสูบกัญชาแบบบุหรี่ที่สูบในเคหสถานหรือในที่ที่ควันไม่รบกวนผู้อื่นสามารถทำได้ไม่ต่างกับบุหรี่ครับจะดูดด้วยบ้องหรือพันลำก็ตามสะดวกชาวบ้านทั่วไปจะปลูกกี่ต้นจะใช้ประโยชน์อย่างไรกัญชาก็ทำได้ตามสบายครับเพราะตอนนี้มีขายกันเกลื่อนไปหมดครับแต่หากจะปลูกจริงๆให้เป็นไม้กันผีไว้เพื่อรองรับอนาคตครับชาวบ้านในต่างจังหวัดก็ให้ไปแจ้งกับอบต.ไว้ก่อนก็ดีครับจะปลูกอะไรอย่างไรเพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือนในส่วนของจะปลูกได้กี่ต้นจะปลูกไปก่อนเท่าที่ทำได้หากจะทำธุรกิจด้านนี้ก็ต้องรอให้รัฐมนตรีประกาศเสียก่อนครับตามร่างพรบที่มีตัวเลข 50,000 บาทที่เป็นใบขออนุญาตที่กำหนดไว้สูงสุดนั้นแต่ในข้อเท็จจริงรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาครับเมื่อถึงวันนั้นอาจจะแค่หลักร้อยหรือหลักพันก็คงวุ่นวายกันอีกรอบว่าเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่และจะปลูกได้กี่ต้นต้องว่ากันในอนาคตครับเอาละงานนี้ถามว่าสายเขียวที่ไม่ใช่ทางการแพทย์และผู้ที่ไม่รู้ถึงพิษภัยของสารต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทว่ามีมากน้อยเพียงใดรวมถึงเด็กๆเยาวชนจะต้องป้องกันอย่างไรคือปัญหาหนักหนาสาหัสที่สุดที่จะต้องคิดต่อครับทั้งเรื่องการออกกฎหมายและการควบคุมตามข้อมูลหากมองไปที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีกฎหมายลงโทษผู้จำหน่ายถือครองและเสพกัญชาที่รุนแรงมากครับเพราะในอดีตสังคมญี่ปุ่นเผชิญกับภัยของยาเสพติดจนผู้คนเข็ดขยาดกับเรื่องของยาเสพติดครับผู้ใหญ่มักพร่ำสอนบุตรหลานให้ห่างไกลยาเสพติดรวมถึงกัญชาด้วยแม้ว่าหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยเริ่มเห็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและการแพทย์ของกัญชาและถอดออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษแล้วก็ตามครับแต่เหมือนตลกร้ายครับที่แม้กัญชาจะผิดกฎหมายแต่ในการใช้สารสกัดจากกัญชาที่เรียกว่าน้ำมันกัญชาหรือ CBD กลับแพร่หลายในญี่ปุ่นครับเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องปัจจุบันอยู่ที่ 2,000 กว่าล้านบาทครับและมีวางจำหน่ายน้ำมันกัญชาหรือผลิตภัณฑ์ CBD ทั่วไปรวมถึงที่สนามบินด้วยครับรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพิจารณาถึงการใช้สารสกัดกัญชาในทางการแพทย์ครับโดยเฉพาะการรักษาโรคลมชักเหมือนที่ทำกันในหลายประเทศครับแต่สำหรับการจำหน่ายและใช้เชิงสันทนาการยังถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรงครับและมีข่าวการจับกุมผู้ครอบครองและเสพกัญชาหลายพันคนทุกปีครับส่วนใหญ่ผู้กระทำผิดเป็นวัยรุ่นหรือคนวัย 20 ปีผลการสำรวจพบว่าชาวญี่ปุ่นเพียง 1.4% ครับเคยทดลองใช้กัญชาถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับ 40% ในสหรัฐฝรั่งเศสและชาติตะวันตกอื่นๆทัศนคติของรัฐบาลต่อกัญชาถือว่ายังเป็นด้านลบครับกระทรวงสาธารณสุขเตือนว่าสาร THC ในกัญชามีผลต่อจิตประสาทและอาจส่งผลต่อการเรียนรู้ของเยาวชนและกล้ามเนื้อครับรวมถึงความเสี่ยงเป็นโรคทางจิตได้ถ้ารับสารมากจนเกินไปปัจจุบันรัฐบาลมีโทษจำคุก 5 ปีสำหรับผู้ครอบครองกัญชาและหากจำหน่ายเพื่อผลกำไรจะมีโทษจำคุก 7 ปีปรับไม่เกิน 530,000 บาทครับในประเทศญี่ปุ่นอย่างไรก็ดีครับผู้เชี่ยวชาญมองว่ากฎหมายว่าด้วยกัญชาของญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างเก่ามากบัญญัติขึ้นในปี 1948 ช่วงที่สหรัฐควบคุมญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับแต่ไม่ใช่เพียงญี่ปุ่นที่มีกฎหมายลงโทษผู้ใช้กัญชานะครับและมีทัศนคติต่อกัญชาที่ไม่ดีเพราะหลายประเทศในเอเชียก็มีสถานการณ์คล้ายๆกันนอกจากไทยครับที่เพิ่งถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษและอนุญาตให้ปลูกจำหน่ายและใช้แบบส่วนบุคคลได้และนี่คือข้อมูลเรื่องกัญชาจากประเทศญี่ปุ่นครับด้านประเทศไทยสามัญชนคนมองข่าวรวบรวมความคิดจากกลุ่มสื่ออาสาและที่ปรึกษาทั้งสายขาวและสายเขียวมองว่าการเปิดกัญชาเสรีแบบไร้ทิศทางอย่างนี้จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเพราะคนไทยไม่มีวินัยครับพ่อแม่เลี้ยงลูกจักรพรรดิแม้แต่บางรัฐในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นครับที่ให้ขายกัญชาได้ส่วนเรื่องกระท่อมนั้นยังเป็นสิ่งที่พอรับได้อยู่ครับจึงมีคำถามต่อรัฐบาลว่าทุกวันนี้ควบคุมยาบ้าได้หรือไม่แถมยังมีราคาถูกจิ้มตรงไหนเจอตรงนั้นตามตรอกซอกซอยต่างๆในประเทศไทยมักจะเจอคนตาขวางแม้แต่ตำรวจในบางท้องที่ยังไม่อยากยุ่งด้วยว่ากันตามความจริงอย่าตาเขียวนะครับจะจับเฉพาะกรณีสร้างผลงานเท่านั้นใช่หรือไม่อย่างไรครับเพราะไม่เคยเห็นหมดไปสักทีในชุมชนที่เกิดขึ้นซ้ำซากการปลูกกัญชาในไทยนับจากนี้จะคุมไม่ได้ทุกกรณีน่าจะเหมือนกับนักเรียนแอบครูแอบพ่อแม่สูบบุหรี่เพราะกัญชามันแรงกว่ามากครับได้ผลมากกว่าและถ้าต่อไปจะเป็นอย่างไรคงมองเห็นภาพมีคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่คิดทำพรบกัญชาให้เสร็จสิ้นไปพร้อมกับการทำพรบยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติดในคราวเดียวเพื่อให้มีผลบังคับใช้ไปพร้อมๆกันนะครับคนคิดและคนทำงานได้ครอบคลุมทุกประเด็นทางกฎหมายและการปฏิบัติแบบนี้ทำเพื่ออะไรครับในช่วงที่โค้งการเมืองที่มองเห็นป้ายเลือกตั้งอยู่ข้างหน้านี่คือผลพวงนโยบายการเมืองที่ผลสะท้อนอาจไม่ดีเท่าที่คิดครับฝากไว้ให้คิดครับคนดีจะนำกัญชาไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์คนชั่วก็จะนำไปใช้ในทางที่เกิดโทษนักการเมืองและรัฐบาลก็ไปดูข้อกฎหมายและการบังคับใช้สนับสนุนผู้ที่จะไปใช้ในทางที่ดีให้มีความสะดวกในการจะขออนุญาตในการปลูกในการใช้ขณะเดียวกันก็จะต้องหาวิธีระงับยับยั้งพวกที่จะนำไปใช้ในทางที่ผิดไม่ใช่หาประโยชน์ในด้านการเมืองและเม็ดเงินจากนายทุนที่แฝงมากับกัญชาเสรีจนชาวบ้านแห้งตายเช่นเดิมครับสามัญชน คนมองข่าวสวัสดีครับ